ขอถามหน่อยแม่ยอดหญิง จะรักพี่จริงหรือจะรักครึ่งทาง ถ้อยคำจากปากบาง
สำหรับคนสวยที่สะพายกระเป๋านะครับ ก็เป็นเพื่อนของแอดมินเองนะครับ สวยน่ารักมากนะครับ จาก สปป.ลาวครับผม ก็เป็นเพื่อนกันใน TikTok ครับผม
สวัสดีค่ะ นักสู้ผู้พิชิต สวัสดีครับผม วันนี้นักสู้ผู้พิชิตจะนำเสนออะไรนะคะ เกี่ยวกับการเป็นเทรดเดอร์ค่ะ
ครับผม เราคงจะนำเสนอเกี่ยวกับวินัยในการเทรดครับผม
แล้ววินัยในการเทรดนะคะ มันมีความหมายอย่างไรนะคะ สำคัญอย่างไรนะคะ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ครับผม มันเป็นกติกาในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เช่นเรามีกติกาว่าเราจะดูแลคนสวยอย่างดี เราก็ต้องหมั่นเทคแคร์เขาให้เป็นปกตินิสัยครับผม ก็เหมือนเรากดหัวใจให้เพื่อนวันละสามดวงทุกวันในคลิปของเพื่อนใน TikTok ครับผม
ขอบใจจ้า ที่กดหัวใจให้ทุกวันนะคะ เราเองก็กดหัวใจให้เธอตอบกลับวันละหนึ่งดวงเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ถ้าจะจีบสาวลาวนะคะ โดยเฉพาะคนที่สวยนะคะ สินสอดแพงมากนะคะ สู้ไหวหรือเปล่าคะ คุณรู้หรือยังคะว่าเขา สาวลาวนะคะ เขาคิดค่าสินสอดอย่างไรคะ รู้หรือยังคะ
รู้แล้วครับผม ก็เคยไปเที่ยว สปป.ลาว เมื่อหลายปีที่แล้วกับคณะทีมงานนะครับ ก็ไปเป็นคณะ 20 คนครับ ประมาณ 20 คนนิดๆ นะครับ เพราะมันหลายปีมาแล้วนะครับผม ก็เขาให้เป็นประธานทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะในการไปเที่ยวลาวในครั้งนั้นนะครับผม เราก็เหมารถนำเที่ยวพร้อมกับพิธีกรบนรถสาวสวยครับผม ก็คุยกันเป็นที่สนุกสนานกระเซ้าเย้าหยอกกันรู้สึกว่าประทับใจในพิธีกรมากนะครับ ก็เลยถามเรื่องค่าสินสอด เขาบอกว่าถ้าชอบสาวลาวจะต้องจ่ายค่าสินสอด3บวก ควายนอน ก็เลยถามความหมายไกด์นำเที่ยวสาวสวย หมายเขาบอกว่าเวลาควายไปนอนโคลนตมมันก็จะเป็นหลุม ลงไปนะครับ นั่นแหละคือบวกนะครับ หมายความว่าให้ควาย3ตัวเนี่ยไปนอนโคลน นะครับ แล้วก็พอควายลุกขึ้นมาเดินออกไปก็เอาเงินไปใส่ตรงนั้นให้เต็มนะครับทั้ง3บวกนะครับ ก็แสดงว่าสินสอดคงเยอะมากนะครับ ถึงจะเต็มนะครับ
แล้วนักสู้ผู้พิชิต จะสู้ไหวไหมคะถ้าสินสอดมากขนาดนั้นนะคะ
สู้ไหวครับผมเราก็คงใช้ เทคนิคใช้วินัยในการเทรดนี่นะครับ ก็คือเราจะ ทำกำไรจากการเป็นเทรดเดอร์นี่นะครับ ให้ได้มากขนาดนั้นนะครับ แต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ หวังว่าคงรอได้นะครับ อาจจะรอนานสักหน่อยนะครับ กว่าจะทำเงินได้มากขนาดนั้นครับผม ตกลงจะรอได้ไหมครับผม
ไม่ตอบหรอกค่ะเขาอายค่ะรู้ไหมเขาอายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องเบาๆที่คุยกันนะคะ รายการเหมียวปลาย่างก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ท้ายคลิปเราคงจะส่งท้ายด้วยการเต้นลำซิ่ง กระทบไม้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้จะพามาดู
เดี๋ยวขยับมานี่ได้
สาวไทยพวนทำสวนทำนาทำไร เอาสลังร่างกายสู้ฟ้าหน้าหันลงเมืองต่ำฐานะเราจนยากถึงตากแดดฝนทนทำเราบ่แม่นคนงามดังไพบ่าวพี่ชายเลยเมินคนเคยเอินเคยเสินก็เลือนก็ลืมเราแล้ว สาวไทยพวนรันชวนใจเมื่อสิ่งไม้ไกลพี่เว ลืมเฮาแล้วผู้บ่าวลาวส่งองจาง